สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara LoveRise นะคะ อันนี้จะเป็นคลิปการอ่านดวงการงานการเงินค่ะ ประจำเดือนพฤษภาคมค่ะสำหรับชาวลัคนากรกฎหรือราศีกรกฎนะคะ ช่องของนารายี่วันที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 20 มิถุนายน ถึงวันที่ 21 กรกฎาคมนะคะสำหรับผู้ที่มีดาวจันทร์ดาวศุกร์สถิตอยู่ในราศีกรกฎก็สามารถรับชมรับฟังเป็น guideline ได้นะคะสำหรับท่านที่ไม่ทราบลัคนาเดี๋ยวนาราจะแปะลิงก์วิธีการหาลัคนาไว้ให้ใต้คลิปเพื่อนๆก็ลองไปคลิกทำตามดูได้เลยนะจ๊ะซึ่งในการหาลัคนาเพื่อนๆจะต้องทราบเวลาเกิดตามใบเกิดที่แน่ชัดเท่านั้นนะจ๊ะหากไม่ทราบลัคนาไม่เป็นไรจ้าก็ดูตามวันที่ที่นาราได้แจ้งไปก็ได้คร่าวๆนะคะการอ่านดูเป็นการแบบ general reading เป็นการแบบภาพรวมทั่วไปไม่ได้มองเจาะจงคนใดคนหนึ่งเพราะฉะนั้นอย่าเหมาว่าเป็นดวงส่วนตัวจนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวกับนารานะคะสำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปที่นาราอัปเดตเรื่องของ ดวงดาวนะคะตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกผสมผสานกับการอ่านไพ่ทาโร่ประจำราศีให้เป็นแบบนี้นะคะทุกๆเดือนเลยนะคะแล้วก็มี Pick a Deck อื่นๆให้เล่นด้วยก็ลองไปคลิกดูได้แล้วก็มี Pick a Deck มาใหม่อยู่เรื่อยๆเนาะก็กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆไว้ได้เลยจ้าเดี๋ยวนาราจะอ่านคลิปนะคะอัดคลิปในเรื่องของ โหราศาสตร์ดวงดาวก่อนครึ่งคลิปแรกเลยเดี๋ยวจะเปิดไพ่ทาโร่ประกอบให้อีกครึ่งคลิปหลังเนาะ เรามาดูเหตุการณ์เด่นๆหลักๆสำคัญในเดือนนะคะ พฤษภาคมก่อนสำหรับชาวลัคนานะคะ กรกฎราศีกรกฎมันจะมีดาวอาทิตย์นะคะสถิตอยู่ในราศีพฤษภตั้งแต่วันที่ 19 เมษายนนะคะดาวอังคารนะคะสถิตอยู่ในราศีกรกฎตั้งแต่วันที่ 23 เมษายนเนาะซึ่งมันจะอยู่ในนี้อีกประมาณ 2 เดือนซึ่งอยู่ในเรือนของตัวตนของคุณเดี๋ยวนาราจะอธิบายให้ฟังเนาะมันอยู่ในนี้ประมาณ 2 เดือนเนาะเดี๋ยวมันก็จะย้ายอีกประมาณ เนี่ยนะพฤษภามิถุนาประมาณมิถุนากรกฎาพฤษภามิถุนา กรกฎาโอเคนะคะประมาณกรกฎาเนาะแต่มันก็ย้ายแล้วนะคะประมาณต้นเดือนอะ2 เดือนครึ่งนะ2 เดือน ก็เดี๋ยวจะบอกว่ามันมีผลกระทบอะไรต่อตัวคุณนะแล้วก็จริงๆนะคะมันจะมีฟูลมูลในราศีพิจิกด้วยพิจิกก็จะเป็น 1 2 3 4 5 เดือนที่5ทีนี้มาอธิบายกันดาวในช่วงเดือนเมษาที่ผ่านมามันเกิดหรือมีผลกระทบอะไรต่อคุณบ้างดาวอาทิตย์สถิตอยู่ในราศีพฤษภตั้งแต่19เมษายนแล้วมันจะอยู่ยาวไปจนถึงประมาณกลางเดือนพฤษภาคมพออาทิตย์ย้ายเข้ามานารามองว่าเป็นจังหวะเวลาที่คุณจะไปโฟกัสในเรื่องของการเงินมากๆนะการเงินมาแน่ๆแหละซึ่งเป็นการเงินที่เกี่ยวข้องกับตัวตนของคุณล้วนๆเลยนะซึ่งน่าจะมาในลักษณะจากงานนะคะเงินที่มาเนี่ยคุณอาจจะโฟกัสบางคนอาจจะแบบเริ่มมานั่งคิดแล้วว่าเอ๊ะงานที่ทำอยู่เงินเดือนมันดีอยู่ไหมหรืองานที่ทำอยู่มันจะอยู่นานไหมวะอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นในลักษณะคืองานที่ทำอยู่มันคุ้มค่ากับเงินไหมหลายๆคนอาจจะรู้สึกแบบนี้หรือคิดแบบนี้หรือเป็นในลักษณะบางคนได้ข่าวดีในเรื่องของงานในขณะที่หลายๆคนนะ มีปัญหาในเรื่องของการงานแต่กรกฎโชคดีเรื่องของการงานนะนารามองว่าแบบนี้เนาะแล้วก็ ดาวอังคารสถิตอยู่ในกรกฎ ซึ่งดาวอังคารนะคะจะเป็นดาวประจำเดือนการงานบางคนจะไม่รู้นะที่ประจรลงเท้าหรือเปล่านะคือแบบ งานเยอะงานเข้าคืออีลุงตุงนางไปเยอะมากแล้วแบบพองานมันเยอะมันก็จะนำมาซึ่งความหงุดหงิด ให้คุณอะนะคะมันจะนำมาซึ่งความรู้สึกแบบ คือหงุดหงิดไปกับทุกเรื่องอะโดยเฉพาะกับเพื่อนร่วมงานอะนะนำมาซึ่งความหงุดหงิดมากๆให้กับคุณหรือแบบทำงานอะไรก็ไม่รู้ทำให้ฉันต้องไปแก้อยู่ตลอดเวลาคนอาจจะรู้สึกแบบนี้ก็ได้ อังคารอยู่ในนี้อีกหลายเดือนเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณต้องระวังและระมัดระวังคืออะไร คำพูดการสื่อสารกับคนกับเพื่อนร่วมงานอันนี้คือสิ่งที่ต้องเตือนนะในเรื่องของการงานแต่โดยรวมดีนะแต่ต้องระวังเวลาจะสื่อสารอะไรออกไปอาจจะนำมาซึ่งศัตรูลับก็ได้อาจจะนำมาซึ่งแบบ คนที่เขาไม่ชอบเราในสิ่งที่เราพูดแต่จริงๆแล้วเป็นคนจริงๆกรกฎไม่ใช่คนที่จะเป็นคนแบบนี้นะกรกฎเป็นคนที่ประนีประนอมมากๆแคร์ความรู้สึกกับคนอื่นมากๆแต่คุณมีความรู้สึกว่าฉันโดนมาเยอะแล้วค่ะฉันจะปล่อยไปเลยค่ะอยากปล่อยอะไรฉันอยากพูดอะไรฉันพูดเลยกรกฎจะเป็นในลักษณะคือตอนเนี้ยคือไม่ได้เก็บเหมือนเมื่อก่อนเนาะคือจะเป็นลักษณะอยากพูดอะไรฉันก็พูดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพูดได้นะแสดงความมีจุดยืนของตัวเองได้แต่ว่าต้องคิดดูดีๆคิดหน้าคิดหลังดูดีๆอย่าพูดตรงเกินไปคนอาจจะไม่ได้ชอบเราไปซะทุกอย่างบางคนอาจจะรู้ว่าเราเป็นคนยังไงบางคนอาจจะไม่รู้อันนี้คือสิ่งที่นาราต้องเตือนเนาะ แล้วก็ เดี๋ยวดาวพุธนะคะจะย้ายเข้าสู่เมถุน ในวันที่3พฤษภาคมนะคะพอพุธย้ายเข้ามาสู่ตรงนี้นะมันก็จะอยู่ประมาณเดือนหนึ่งเนาะ แสดงว่ามันก็จะอยู่ถึงประมาณ ต้นเดือนมิถุนาค่ะ พอพุธย้ายเข้าสู่เรือนที่12ของคุณนารามองว่ามันจะเป็นสภาวะที่คุณเริ่มแบบ คิดเยอะ คือจะเป็นในลักษณะคือ เหมือนกลับมาในลักษณะคือ ไม่ค่อยกล้าที่จะพูดความรู้สึกของตัวเองก็ได้สำหรับบางคนเนาะ คือต้องระมัดระวังในเรื่องของการเจรจาติดต่อสื่อสารค่อนข้างที่จะเยอะอาจจะนำมาซึ่งศัตรูลับอันนี้คือนาราต้องเตือนก่อนนะ เพราะฉะนั้นก็ต้องเตือนเนาะมันจะเป็นสภาวะที่คุณทำอะไรแล้วมันดีแหละนาราก็มันอยากพูดมันพูดไม่ได้ก็ มันเป็นจังหวะเวลาที่คุณต้องปลีกวิเวกอะทำผลงานก็ได้นะซุ่มทำเนี่ยดีมากเลยนะคะมีอะไรก็ระบายลงไปในตัวหนังสือดีมากนะอะไรที่รู้สึกอะไรที่เราแบบ อยากจะพูดอยากจะสื่อสารออกไปเนี่ยเก็บกดใช่ไหมระบายลงไปในลักษณะคือเขียนออกมาเป็นตัวอักษรพิมพ์ออกมานะเรามองว่าดีกว่าเพราะว่าเมื่อไหร่เนี่ยที่มันผ่านดาวพุธผ่านมาช่วงมิถุนาเนี่ยมันย้ายเข้ามาสู่ราศีตัวตนคุณจะบอกว่าโอ๊ย มันจะรู้สึก โล่งมันจะรู้สึกแบบอะไรมันจะดีขึ้นเหมือนกับว่าหลายๆอย่างบางคนได้ไอเดียด้วยนะพอเขียนเป็น ข้อความแล้วเอ๊ะหรือฉันจะเขียนบทความดีหรือฉันจะอะไรดีเหมือนแบบมันจะมีไอเดียเกิดผุดขึ้นมามันเป็นช่วงจังหวะเวลาที่คุณต้องเก็บตัวเนาะเก็บตัวทำอะไรคิดวางแผนจะดีมากนะตั้งแต่วันที่3พฤษภาคมเป็นต้นไป การเงินเหรอนาราการเงินว่ายังไงโอ้ยการเงินของคุณดาวอาทิตย์สถิตอยู่ในเนี่ยเรือนที่11ของคุณการเงินน่าจะมาจากการที่คุณไปทำอะไรกับองค์กรใหญ่ๆกับคนหมู่มากกับคนเยอะๆไปทำงานองค์กรการกุศลหรือไปเกี่ยวข้องกับคนที่เพื่อนนำโอกาสมาให้นะสังคมเพื่อนฝูงอะไรที่เป็น connection ของเรานำมาซึ่งการเงินและโอกาสมาให้เรานะนารามองว่าแบบนี้นะโอ้ยดีมากเลยเลิศนะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวมันจะมีดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่เมถุนเนาะคือการเงินเป็นจังหวะเวลาที่มันมีโอกาสที่จะได้เงินมาแบบลับๆหรือมีคนคอยช่วยเหลือแบบลับๆอยู่แต่ว่าในลักษณะลับๆเนี่ย <laughs> จะบอกว่ายังไงดี ซึ่ง ศุกร์ก็จะเป็นเรือนที่1 2 3 4นะคะอาจจะเป็นลักษณะคนในบ้านก็ได้เนาะอาจจะนำมาซึ่งการที่เราต้องไปช่วยเหลือเขาหรือเขามาช่วยเหลือเราก็ได้ถ้าเรามีปัญหาในเรื่องของการเงินจะมาจากคนในบ้านหรือจะมาจากการที่นะคะ สังคมเพื่อนฝูงก็ได้นะคะแนะนำมาให้แต่ว่าถ้าจังหวะเวลาเนี้ยเมื่อดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่เรือนที่12สิ่งที่ไม่ควรทำเลยคือการให้ใครหยิบยืมเงินนะอันนี้คือต้องระวังนะคะทุกคนค่ะอันนี้คือสิ่งที่นาราอยากจะเตือนเนาะเดี๋ยวมันจะมีนิวมูลในทอรัสมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆในเรื่องของการเงินนะคะในเรื่องของสังคมอะไรใหม่ๆด้วยนะในเรื่องของการงานและการเงินมีโอกาสได้ค้นพบช่องทางการทำมาหากินเพิ่มเติมโดยเพื่อนฝูงแนะนำมาให้หรือคนรู้จักแนะนำมาให้ก็ได้นะคะแล้วเดี๋ยววันที่13 พฤษภาคมนะคะดาวพฤหัสย้ายเข้าสู่มีนซึ่งเป็นย้ายช่วงสั้นๆเนาะไปจนถึงกันยามันก็จะเป็นเรือนที่19นะเรือนที่9ของคุณบางคนอาจจะตัดสินใจในลักษณะคือ12 11นะ12 11 19โอเคบางคนอาจจะตัดสินใจเกี่ยว เป็นในลักษณะคือวางแผนในเรื่องของอนาคตระยะไกลก็ได้นะคะหรือจะไปเกี่ยวข้องกับการศึกษาต่อในระดับสูงนะคะการได้รับโชคลาภ มีโชคลาภเข้ามาด้วยนะ เป็นในลักษณะเกี่ยวข้องกับการที่อาจจะเข้าวัดปฏิบัติธรรมนะคะศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมบางคนนะคะวางแผนที่จะศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้นก็ได้สำหรับหลายๆคนมีโอกาสมากๆหรือใครที่นาราบอกว่าเนี่ย วางแผนที่จะเขียนอะไรในช่วงนี้เขียนไปเลยเขียนไปเลยนะอยากเขียนอะไรเขียนหนังสือหรือเหมือนบทความอะไรที่เรารอคอยการตีพิมพ์เนี่ยช่วงก่อนวันที่13พฤษภาคมเป็นจังหวะเวลาที่คุณจะเก็บเนื้อเก็บตัว ตึกตองพิมพ์สิ่งนั้นหรือเขียนสิ่งนั้นหรือคิดโปรเจกต์ของคุณพอวันที่นะคะ13นะคะพฤษภาคมเป็นต้นไปพฤหัสย้ายเข้าสู่เรือนที่9เนี่ย ร้อนออกสู่สาธารณชนเลยนะคะแบบปังปุริเย่มากแล้วอาทิตย์สถิตอยู่เรือนที่11อ่ะไม่ปังก็ไม่รู้จะบอกยังไงแล้วนะ ทั้งในเรื่องของการงานการเงินมันจะมาจากการที่คุณนำเสนอผลงานออกสู่สาธารณชนหรือการขายของออกไปแบบในลักษณะออนไลน์ก็ได้นะทุกคนนะคือเด่นมากปังมากนะในเรื่องของการงานการเงินนะคะอันนี้ก็เป็นภาพรวมของ ดวงดาวนะเดี๋ยวเรามาดูไพ่ว่าไพ่จะออกมาเป็นอย่างไรโอ้ยอิจฉาชาวลัคนากรกฎราศีกรกฎจังเลยอะดวงดาวดีๆนะเดือนนี้ ดวงดาวดีๆแต่ว่าทุกๆราศีก็จะโดนเสาฉากยูเรนัสเนาะก็จะเป็น ไวรัสโควิดก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะทุกคนค่ะโควิดมันยังอยู่กับเราไปอีก ปีนี้ก็ยังอยู่นะคะเพราะว่าเสายังฉากยูเรนัสอยู่นะคะมันก็จะมีช่วงดีช่วงพีคช่วงดีช่วงพีคอยู่แบบนี้นะคะตามจังหวะของดวงดาวเนาะ ซึ่งมันฉากดาวที่เดินช้าแสดงว่า โควิดเนี่ยเป็นอะไรที่แบบต้องใช้เวลาค่ะทุกคน ก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ อ่ะเดี๋ยวนี้มาดูไพ่ซิว่าไพ่จะออกมาเป็นอย่างไร ว้าว10ถ้วย เหนื่อยมากบางคนเหนื่อยโคตรๆเลยอ่ะระวังศัตรูลับนะคะอย่างที่นาราบอกมาแล้ว ว้าวไพ่โชคลาภมาค่ะ บางคนผิดหวังกับอะไรมาด้วยนะ The Sun น่ะเห็นไหมบอกเราไม่ปังก็ไม่รู้จะยังไงแล้วนะกรกฎนะอ่ะ The Tower นะคะไม่ต้องตกใจเดี๋ยวนาราจารย์ให้ โอเค อือฮึ ขอจัดไพ่ก่อน พลังงานโดยรวมในภาพดีในเรื่องของการงานนะเรามองว่า บางคนไปรู้อะไรมาหรือเปล่าในเรื่องของการงานใครที่แบบ คอยแทงข้างหลังเราคิดไม่ดีคิดไม่ซื่อกับเราเนี่ยคุณบางคนอาจจะไปรับข่าวอะไรมาแล้วทำให้คุณมีความรู้สึกว่า คุณไม่พูดนะ หรือคุณพูดไปแล้วแหละแต่คุณพูดไปแล้วคุณมีความรู้สึกว่า ฉันพูดแรงไปปะวะอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นความรู้สึกแบบเสียใจหรือเสียดายในสิ่งที่เราได้ทำไปเสียใจในเรื่องที่ผ่านมาก็ได้มันเหมือนอารมณ์ผิดหวังเนาะ นะคะมันเหมือนกับบางสิ่งบางอย่างเราได้ไปรับรู้ความจริงอะไรแบบกระทันหันเหมือนกันการถูกหักหลังโดนหลอกโดนโกงในเรื่องของการงานหรือการเงินเนาะ เรามองว่ามันเป็นเรื่องในอดีตนะปัจจุบันเนี่ยนะคะหลายๆอย่างมันคลี่คลายขึ้นนะคะในเรื่องของครอบครัวโอเคดีเนาะ เนี่ยบางสิ่งบางอย่างเนี่ยปัญหามันคลี่คลายมาแล้วแต่ควันหลงที่ยังหลงเหลืออยู่คือในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกของคุณที่มันยังเป็นเรื่องที่แบบ ก็อยากจะให้อภัยนะก็อยากจะปล่อยวางนะแต่มันลืมไม่ได้เพราะว่าคุณเป็นคนที่เวลาคุณให้ใครคุณทุ่มเทไงแต่พอเวลาคุณโดนหักหลังแล้วคุณมีความรู้สึกแบบ มันบอกไม่ถูกอ่ะคุณอาจจะรู้สึกแบบนี้เนาะมีไพ่ Page of Cups ขึ้นมาการได้รับข่าวดีนะคะนี่ The Sun เข้ามานะข่าวดีน่าจะมาในลักษณะของการเงินนะเพราะว่าที่ผ่านมาการเงินก็ จะบอกว่าโอ้โหหืดขึ้นคอเลยนะล่ะมีเดือนนี้แหละเริ่มดีขึ้นแล้วนะพฤษภาคมในเรื่องของการเงินเริ่มดีขึ้นแล้วใจเย็นๆนะคะเดี๋ยวจะมีคนแนะนำงานมาให้หรือเพื่อนฝูงนะคะสังคมนำงานมาให้ด้วยนะ นะคะ แล้วก็ สิ่งที่ต้องระวังนะคะนาราเห็นไพ่โชคลาภมาถึง2ใบเนาะมี The Sun เอ้ยมีอะไรนะ Ace of Cups แล้วก็ The Sun หลายๆอย่างที่คุณเผชิญมาหรือสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยให้มองว่ามันเป็นเรื่องของอดีตดีกว่าเนาะให้ปล่อยวางแล้ววางมันไว้ในอดีตโฟกัสที่ปัจจุบันดีกว่าเพราะว่าปัจจุบันมีโอกาสในเรื่องของการเงินการงานเข้ามานะคะเนี่ยเห็นไหม เนี่ยการได้รับข่าวดีมี The Sun การเงินเข้ามาแล้วแต่ว่าบางทีเนี่ยมันจะเป็นในลักษณะคุณก็มีความรู้สึกแบบ สิ่งที่คุณได้รับการ offer คุณอาจจะรู้สึกแบบโอ๊ยไม่อยากทำอ่ะโอ๊ยไม่ชอบอ่ะคือมันไม่ถูกใจแต่จะเห็นว่าไพ่สี่ถ้วยเนี่ยคือจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่เป็นอยู่บางทีเนี่ยหรือสิ่งที่คุณมีเนี่ยมันดีอยู่แล้วแต่ในเรื่องของบางทีคุณอารมณ์เบื่อๆเพราะฉะนั้นนาราไม่อยากให้คุณใช้อารมณ์ความรู้สึกที่มันเบื่อของคุณเนี่ยมาปฏิเสธสิ่งดีๆที่มันเข้ามาในชีวิตคุณโดยเฉพาะในเรื่องของการงานและการเงินนะคะทุกคนค่ะอะไรที่มันผ่านแล้วก็ให้มันผ่านไปนะคะถ้าเหนื่อยก็พักนะคะระวังในเรื่องสุขภาพด้วยทำงานหนักนะคะปวดหลังปวดเอวนะคะไม่มีเวลาพักผ่อนน้อยอันนี้คือต้องระวังนิดนึงนะคะเรื่องของการพักผ่อนน้อยก็ดูแลตัวเองด้วยนะอารมณ์ความรู้สึกปล่อยวางไปนะคะไปอยู่กับครอบครัวใช้ชีวิตคนในครอบครัวจะดีกว่าเนาะข่าวดีมาแล้วนะคะทุกอย่างปังปุริเย่เลยนะดูจากดวงดาวแล้วสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็ปล่อยให้มันผ่านไปหรือสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วก็ปล่อยให้มันผ่านไป บางทีคุณอาจจะรู้ล่วงหน้าแล้วเดี๋ยวมันก็ต้องเกิดอะไรอย่างเงี้ยก็มองว่ามันเป็นสิ่งที่มันเป็นสัจธรรมของ ชีวิตจะดีกว่านะคะชาวลัคนา กรกฎราศีกรกฎจ๋าทีนี้เดี๋ยวนาราจะเปิดไพ่ในเรื่องของ บทสรุปให้นะคะของการงานและการเงินไพ่จบนารามองว่า มันจะเป็นอารมณ์ที่แบบคุณเบื่อหน่ายกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่คุณเบื่อหน่ายกับสิ่งที่เข้ามาในชีวิต ปล่อยวางค่ะเนาะพูดได้เท่านี้เพราะว่าโดยภาพรวมของดวงดาวนะมองว่า energy อื่นๆมันดีแต่มันจะเป็นในลักษณะของอารมณ์ความรู้สึกของคุณซะมากกว่าเพราะว่า กรกฎเป็นคนที่แคร์ไงเป็นคนที่แคร์คนอื่นมากๆบางทีเราต้องหันมาแคร์ตัวเองบ้างนะกรกฎนะ ทุกคนค่ะหันมาดูแลตัวเองใส่ใจตัวเองมั่งแคร์ตัวเองมั่งอย่าแคร์แต่คนอื่นนะทีนี้เรามาดูบทสรุปของการงานนะคะขอไพ่บทสรุปของการงานประจำเดือนพฤษภาคมค่ะสำหรับชาวลัคนากรกฎราศีกรกฎจ้า ว้าว2เหรียญ เนี่ยการงานหนักหน่วงเลยนะ อ่ะไม่เป็นไร ที่เปิดเพิ่มเพราะว่ารู้สึกว่าต้องเปิดเพิ่มเนาะ การงานคุณเครียดมากเนาะThe Emperor น่าจะมาจากคนที่เป็นเจ้านาย นะคะมากดดันคุณไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็ผ่านไปเนาะเดือนมิถุนายนารามองว่าในเดือนเกิดคุณเนี่ย ไม่ใช่เดือนเกิดสิ ในเดือนกรกฎาคมเดือนเกิดคุณนารามองว่าอะไรหลายอย่างมันจะดีขึ้นนะคะค่อยๆใจเย็นจริงๆแล้วเนี่ย ตั้งแต่13พฤษภาคมไปนารามองว่าก็ดีขึ้นแล้วนะอย่าใช้ความอดทนก็พอเนาะพักผ่อนเยอะๆนะคะนาราเห็นไพ่ของการพักผ่อนน้อยอยู่นะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นเรื่องของการเงินมาดูว่าการเงินจะเป็นอย่างไร บางทีตื่นมาแล้วนอนไม่หลับด้วยนะสำหรับบางคนมันตื่นกลางดึกอะคือมันเครียดไง Tower ขึ้นมาถึง2รอบนะการเงินระวังเสียเงินแบบปุบปับฉับพลันกระทันหันนะคะ น่าจะมาจากเพื่อนฝูงนี่แหละนะคะอย่าให้ใครหยิบยืมเงินนะคะ การเงินโดยรวมเนี่ยดีนะแต่ว่าอย่าให้ใครหยิบยืมเงินเป็นอันพอนะคะมีไพ่ Two of Wands มีโอกาสได้รับโอกาสใหม่ๆเข้ามานะคะเนาะมีไพ่แปดไม้เท้าโอกาสข่าวดีเข้ามาแล้วแต่ว่าในเรื่องของการเงินบางทีเนี่ยมันต้องเสียเงินกระทันหันอาจจะต้องซ่อมแซมบ้านนะคะหรือแบบเกิดอุบัติเหตุอะไรที่เราต้องจ่ายไปอันนี้ก็ ให้จ่ายแบบมีเหตุมีผลก็แล้วกันนะคะในเรื่องของการเงินเนาะโอเคอันนี้ก็เป็นภาพรวมดวงนะคะการงานการเงินประจำเดือนพฤษภาคมค่ะสำหรับชาวลัคนากรกฎราศีกรกฎนะคะยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับคนที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปที่เราอัปเดตเรื่องของโหราศาสตร์ตะวันตกผสมผสานกับการอ่านไพ่ทาโรต์ให้เป็นประจำแบบนี้อยู่เรื่อยๆเลยนะคะเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปดวงเดือนมิถุนายนนะคะวันนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ